เคยสงสัยไหมว่าทำไม BTS ถึงครองใจคนทั้งโลกได้ขนาดนี้ เคล็ดลับไม่ใช่แค่เพลงเพราะๆ หรือท่าเต้นเป๊ะๆ นะทุกคน แต่มันคือ Innovation ที่ซ่อนอยู่ ลองคิดดูสิ ARMY ทั่วโลกไม่ได้เป็นแค่คนฟังเพลง แต่พวกเขากลายเป็น Co-creator ไปแล้ว BTS Universe เพลงที่เชื่อมโยงถึงกัน คอนเทนต์เบื้องหลัง ทุกอย่างเปิดโอกาสให้แฟนๆ ตีความ สร้างสรรค์แฟนอาร์ต แฟนฟิก ทฤษฎีต่างๆ นานา จนกลายเป็นจักรวาลของตัวเอง นี่แหละคือ crowdsourcing ในรูปแบบ pop culture BTS ดึงพลังของแฟนๆ มาสร้างสิ่งใหม่ๆ ร่วมกัน สิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆ ก็มาจากไอเดียเล็กๆ น้อยๆ ที่รวมกันนี่แหละ เหมือนที่ ARMY รวมพลังกันสร้างปรากฏการณ์ระดับโลกไงล่ะ แล้วทุกคนล่ะ เคยมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์อะไรแบบนี้บ้างไหม ลองคิดดูว่าเราจะใช้พลังของ Collective Intelligence มาสร้าง Innovation เจ๋งๆ ในชีวิตประจำวันได้ยังไง แชร์ไอเดียกันหน่อย